สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ FC ทุกท่านคลิปนี้มาเบิ่งสูตรหลักร้อยบนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> จาก ชุดบนนะที่แอดได้ลงไปให้ มันจะเป็น อันนี้ ร้อยบน7ตัว10บน7ตัวแล้วก็หน่วยบน7ตัว นะโอกาสเขามันก็มีสูงเพราะว่ามันหลายเนาะมันหลาย นี่เขาก็จะมาหาตัวกระชับหาตัวเทียบหาตัวชน ที่ชนตัวใดมันก็สิได้กระชับลงอีกเนาะอันนี้ก็ แอดก็ได้จับเป็น แค่2ตัว ให้ แต่3ตัวมันก็สิหลาย หลายตัวนั่นแหละ อันนี้เขาก็สิมาหา ร้อยหาสิบหาหน่วยอันนี้ที่แอดได้ว่าให้ไปก่อนหน้านี้เนาะ นี่เขาสิมาหาหลักร้อย หาหลักร้อยตัวมันที่มันซ้นกันมันก็สิได้กระชับลงอีกเนาะ เอาไปเบิ่งในสูตรนี้มันสิได้ซ้นกันบ่มีซ้นตัวใดมันยังสิ มา มันสิมาให้เฮาบ่เนาะ หาตัวซ้นหาตัวเทียบเอาเนาะ อันนี้เป็นสูตร10หน่วยบน อันนี้มาหลัก10แอดก็พักไปมันก็มาหลัก10แต่ว่ามันเป็นสูตรหลักหน่วย อันนี้กลับมาหลักหน่วย งวดที่แล้วกลับไปหัวหลัก10อีกแล้ว นี่เนาะ นี่ถ้าเบิ่งสูตร ต่อไปเดี๋ยวงวดใหม่มันสิได้ตัวใดเดี๋ยวเนาะเด้อเราจะเอาไปหาตัวเทียบ เบิ่งเนาะ คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะ <coughs> เดี๋ยวเสียเบิ้ง ในสูตร110หน่วย เดินยาวมา มันก็โอกาสลดมันก็ ยากนะพี่น้องเพราะว่ามัน หลายผู้ใดผู้คนมีทุนหลายมันก็ สิได้อยู่แล้วมันก็เดินยาวกว่านี้อยู่แต่แอดซีหลอกมามันเท่านี้เดินยาวไปไกลกว่านี้ อย่างว่าที่แล้ว ผู้เพิ่นขอมาเพิ่นก็ได้ไปอยู่เพิ่นก็ขอหมายเลขบัญชีว่า บ่ทันให้บ่เป็นหยังดอกให้ ถือกว่านี้ซะกันจัง อยากให้กินกาแฟก็จัง ทักมา นะมันก็จะเป็น แอดกับมัดมาร่วมใส่ตรงนี้ไปเนาะ เป็นร้อย10หน่วย ไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำในสูตรนี้นะพี่น้องเด้อ วิธีคิดวิธีทำในสูตรนี้ใส่ หลักร้อยบน แล้วก็มา หลักร้อยครั้งที่3 10ครั้งที่3 3ครั้งแล้วก็มาหลัก หน่วยครั้งที่4เอ้ยเดี๋ยว หลักร้อยบน ร้อยครั้งที่3 10ครั้งที่4 3ครั้งหน่วยครั้งที่4แล้วก็มาบวก8ได้เท่าไรบวก1บวก2ก็จะเป็นหลักร้อยนะ8 8บวก7ได้5 5บวก5ได้0 6บวก8ได้4 5 7ผลที่ออก5 6 3 5มาที่ หลักร้อย5บวก4เป็น9 9บวก9เป็น8 8บวก8ได้6 7 9ผลที่ออก6 8 7 6มาที่หลักร้อย6เป็น7 6เป็น7 6เป็น7 7บวก8ได้5 5บวก6ได้1 1บวก8เป็น7 8 0ผลที่ออก277แม่นบ่ล่ะพี่น้อง มันแอดบวกผิดละตี6 2 2 6 3 18 6 2 12 6 3 18 8บวก6ได้4 4บวก8ได้2 2บวก1เป็น3 3บวก6เป็น9สันเด้อ ตัวนี้ได้0ตัวนี้ได้2เด้อ ผลที่ออก2 2 7 2มาที่หลักร้อย2บวก4เป็น6 2บวก4เป็น6 8 1 8 8 2 16เป็น0เป็น2 3 5ผลที่ออก3 8 8 3มาที่หลักร้อย3เป็น4 4บวก8ได้2 3 5ตัวนี้บวก1บวก2นะพี่น้องเด้อ ผลที่ออก309 3มาที่หลักร้อย 3บวก9ได้2 2บวก5 2บวก9 3 3 9เป็น0ได้7ได้0ตัวนี้0 1 2แม่นบ่3 3 9เป็น0 8ได้7 7บวก3ได้0บวก1ได้1บวก2เป็น3โอ้ยไปส่งลงเสียงหลิง ผลที่ออก352อยากจะเป็นทรงลงเสียงเหลงหลายศูนย์กันสิ ส่งสิฝ่าวครับพี่น้องเอ้ย3 3บวก3เป็น6 3บวก3เป็น6 6บวก4ได้0 2บวก8ได้0บวก1ได้1บวก2เป็น3ผลที่ออก392งวดที่แล้ว392 3เป็น4เป็น5 5บวก6ได้1 1บวก9ได้0ได้8บวก1เป็น9บวก2ได้1บวก2ได้1เมื่อเฮาไปเทียบกับ หลักร้อย ร้อยระยะยาว ชุด3ตัวบนระยะยาว ได้891 8บ่มี9บ่มีมันก็สิเท่ากับ ชนไปทีหนึ่งเนาะ นี่ก็จะกระชับให้เฮาเข้ามาเนี่ย ในหลักร้อยในสูตรนี้มันบ่มีเก้าบ่มีแปด มันก็สิมีหนึ่งชนไปที่หนึ่ง ชนไปที่หนึ่งเนาะ ชนไปที่หนึ่ง ชนไปที่หนึ่ง ก็สิเอาหนึ่งมาใส่อันนี้ที่แอดจับให้ก่อนคือแอดมาเทียบเบิ่งว่ามัน ตัวนี้มันบ่ติดดับแอดเลยจับให้ก่อนเนาะมันก็สิมีสูตร เทียบว่าให้ก่อนมันก็มีสูตรหลักร้อยไปที่5แต่มาเทียบสูตรตัวนี้ก็เดินยาวกันเลยพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14งวดรวด วันนี้มาหลักหน่วย14งวดรวด ถ้าเป็นหนึ่ง นี่คู่เด่นมันก็สิตามนี้เนาะตามที่แอดว่าไว้ให้ก็เป็น150 154 152แล้วก็180 182ไปอย่างสั้น นี่ เอาหนึ่งมาใส่ตัวนี้ก็ได้ มันสิประมาณนี้เนาะ ไปเบิ่งในส่วน10หน่วยบน ในสูตรในงวดที่แล้วผลที่ออก392 2มาที่หลัก หน่วยเนาะ ไปเบิ่งงวดใหม่สิได้ตัวใด507 507 3 9 2 0 6 2 4 3 0 1 7 3 3บวก6เป็น9 9บวก8ได้7 7 2 14เป็น5เป็น6เป็น5เป็น8 8 8ได้6แม่นบ่พี่น้อง บ่แม่นนะ3บวก6 2 2 6 3 18เป็น1เป็น7 7 2 14เป็น5เป็น6เป็น5เป็น8 8 8ได้6ตัวนี้บวก3เป็น9บวก2ได้1นี่เป็น10หน่วยบน10หน่วยบน10หน่วยบน8 4 7 7 2 14เป็น5เป็น6 9 9 2 18 8 6เมื่อมาเทียบมันมีว่า10หน่วยบน10หน่วยบน691มันก็กระชับลงไปอีก โอ้ย9กับ1มันสิมาส้นหลายพี่น้องครับ6มันก็สิมานี่ตัวนี้6กับ9แต่มันมานำกันก็สิมาตัวนี้เบิด เดี๋ยวก็สิไปรอเบิ่ง <coughs> ตัวตัดตัวดับ มันสิ ดับตัวใดแน่ในแต่ละ สูตร หลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยสิมาตัดมาทอดลงอีกเมื่อเราได้ตัวหลักตัวปักหลักแล้ว ตัวนี้เป็น6 6 9 1 6 9 1 6มัน6 9 1ส่วนตัวแอดมักก็ได้6มี6ที่ทั้งบนทั้งล่าง สูตรลับ สูตรลับมันจะมี บ่ปักหลักบ่บนบ่ล่างก็คือบนล่างมันได้4 5 6 4 5 6 6มันก็เป็นตัวแห้งไปสิ ตัดบ่ได้ครับ สิมาตัวนี้มัน6 9 1มาตามนี้นะพี่ไข่นะพี่น้องหลักร้อย หลักร้อยกับเก้า เก้ากับหนึ่ง ไปเบิ่งในสูตรนี้สูตรนี้มัน10หน่วยบน เป็นหลักหน่วยนะพี่น้องมัน มาสะดุดหัวนี้มาหลัก10ตอนนี้กลับมาหลักหน่วยกลับไปหลัก10อีกแล้ว ผลที่ออก507หลักแสนบวกหลักหมื่น 5เป็น6เป็น7เนี่ย บวก5ได้2บวก2เป็น4นี่ไปคนละทีบคนละแดนเลยพี่น้องนี่10หน่วยบน บ่ซ้นกัน บ่ซ้นกัน นี่ที่ธรรมะ2ก็สิมาหลักหน่วยเป็นซั่น สูตรนี้ มันบ่ค่อยนิ่งนะพี่น้องนะ3หมวดมัน นี่มาหลัก10กลับมาหลักหน่วยงวดที่แล้วกลับมาหลัก10สิไปหน่วยไป10ให้บ่7นี่7รู้สึกว่าจะดับเพราะ7 7ดับหลัก10หลักหน่วยมันจะเหลือ4เหลือ2กับ4 2มี4ก็มีอีก ในหลักหน่วย ถ้า4มากก็สิมาอยู่หลักหน่วยเพราะว่าหลัก10มันบ่มีเนาะ2จะไปหลักหน่วยวะ7 7รู้สึกว่าจะดับ10ดับหน่วยนี่พี่น้อง เนาะ ยากอันนี้เป็น10หน่วยบนสูตรนี้จะเดินดีนี่สูตรนี้เดินดี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12งวดรวดโลหนึ่งพอดี นี่สูตรหลักหน่วย10หน่วยบน อันนี้14งวดหลักร้อย เนาะ นี่คือสูตรหลักร้อย หลักร้อยกับ10หน่วยมันก็ส้นไปที่เก่าอีก สีเด่น เอานี่เป็นสูตรหลักร้อยพี่น้องนะ เดี๋ยวไปรอเบิ่งในสูตร อื่นถัดไปแล้วก็จะไปสรุปให้ในท้ายๆนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ